คน ม้วนใส่เส้นข้าวปุ้นนำกันจังซี่ค่ะ กินต้นหอมไปนำแห่งเผ็ด
เผ็ดจริงๆครับ เผ็ดจริงๆครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ามาพ้อกับตุ๊กกับโบละคือเก้าค่ะทุกคนค่ะในช่องแซ่บแฮง Channel มาค่ะมื้อนี้เฮาสองคนได้เมนู ตำหมูยอค่ะพี่น้องค่ะตำหมูยอเส้นเนาะค่ะพี่น้อง มาค่ะแซ่บๆนำกัน นี่ ซอยมาเป็นเส้นๆแบบนี้เลยค่ะทุกคนค่ะ แบบนี้ค่ะ
น่ากินมากเลย
เปลี่ยนรูปแบบใหม่บ้าง อืม
นะครับมากินด้วยกันเลยครับ
แซ่บจัดจานคือเก่าทุกคน ตำมาแบบ จัดจ้านมาก เส้นยอเส้นแบบ หั่นแบบซอยยาวๆมากนะพี่น้อง
อืมใส่เม็ดกระถินมาด้วยครับเนี่ย น่ากินมาก
อร่อยทุกคน
รสชาติจัดจ้านเลยครับเนี่ย
ชีบักพริกแดงๆคือเขาเนาะ น้ำนัวๆคน ม้วนใส่เส้นข้าวปุ้นนำกันจังซี่ค่ะ อืม กินต้นหอมไปนำแห้งเผ็ด ขอบคุณ แต่ว่าเจียวกับต้นหอมก็แซ่บแต่ว่า ส้มตำหังอย่าตำเผ็ดเกินนะพี่น้อง เพราะต้นหอมมันเผ็ดเด้
ไปดูสีพริกเนี่ย
อืม แซ่บนัวคือเก่าฮะ
แมน เส้นยาวคือเก่าเหมือนกัน
เผ็ดคือเก่า
เผ็ดคือเก่า
เราต้องลดปริมาณพริกลง กินเผ็ดเกินก็บ่ดี เอาแบบไว้ไว้ยามกินอยากเผ็ดอีหลีสินะ เก็บกระเพาะไว้เนี่ยเนาะ
อืม
เพราะว่ามีพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็เป็นห่วงมาหลายอยู่กินเผ็ดหลายนะพี่น้อง
ไม่เผ็ดได้ไงครับ ถึงเวลาก็หยุมเอาหยุมเอาใส่ครก และดิฟครับ
จะบอกว่าแบบไหนนะ
และดิฟ
อีกเรือ
และดิฟ
<laughs> พี่น้อง
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ภาษาไทยก็บอกภาษาบอกคอง ภาษาลาวก็บอกบอกคอง ไม่แต่พี่น้องเขาว่า แลดิฟเพิ่นว่าอย่าไปหาบอกตามเฮียละเด้อพี่น้องอย่าอายเขา แลดิส ไม่ใช่ดิฟบอกใบไม้นะ
อืม
อดิสสอเสือ ขนาดคนไปสื่อเลยนี่คนอ่านป้ายอ่านอย่างนี้ จะเห็นตั้งแต่คลิปก่อนแล้วคอยเพชรหูคอยอื้อคอยไม่แน่ใจ คลิปนี้ชัดๆเลยจ้ะ
อืม คนว่าว่าชัดเนาะ
อืมครับ ครับเหมือนเดิมพี่น้องเอ้ย มันกินแบบพริก ทอดแท้หรือเปล่า
เผ็ด
อืม
สองคลิปแล้วเนี่ย
เอาซื้อรถให้อยู่กับพริกไก่ไก่ยังไม่ถึง อืม เบิ่งนี่เม็ดกระถิน อยู่ทางล่าง
ดูดีๆนะเม็ดกระถินและเม็ดพริก
อืม
พอแล้วนะ
อืม
เดี๋ยวนั่งดู
แซ่บนัวคือเก่าค่ะพี่น้องคะ แต่ว่าหามันเผ็ดเราต้องลดความเผ็ดลงในจังหน่อย มันกระถินอันเนี้ยข้างหลัง อืม แซ่บ จัดจ้านมาก อืม กินกับหอมแมงเพชร อืม ไม่กระถินแต่ เม็ดอวบๆไม่หน่อย พอละเดี๋ยวจะไป ไปลองกินข้างล่าง
อืม
ทำสิกวดเบิดเนาะ
เผ็ดจริงๆครับ